Hello everybody, let me introduce myself. My name is Chotiros. My last name is Pongthongwattana. My nickname is Fai. I was born on 12 May 1992 in Bangkok, Thailand. I'm 20 years old. My home is Bang Bo, Samut Prakan. I'm studying at Maejo University Phrae Campus. My major was Food Science and Technology. My telephone number is 081116306 4. My family have four people. My father work at DHL Supply Chain. My mother work at Thai Shipping Import Export. And my sister is reporter at The Nation. I'm easygoing. I can get along with anybody. My best friend is May Beer Su Pao Shumpu Deem. My favorite sport is Taekwondo. My favorite color is pink and black. My favorite animal is rabbit. My hobby are surfing the internet, watching movie and reading book. They are all have a lot of knowledge. My dream is owner bakery shop. Thank you everybody. Bye bye. สำหรับทัศนคตินะคะ ก็ตัวหนูเนี่ยหนูคิดว่าวิชาภาษาอังกฤษเนี่ยเป็นวิชาที่ค่อนข้างยากค่ะ เพราะว่าวิชาภาษาอังกฤษเนี่ยถ้าแบบว่าอยากจะเก่งนะคะ ก็จะต้องเก่งคำศัพท์ และก็จะต้องเก่งเรื่องการสนทนา แต่ว่าตัวหนูเนี่ยหนูเป็นคนจำคำศัพท์ไม่เก่งค่ะ แล้วก็เลยทำให้ หนูเนี่ยไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษ แต่ว่าส่วนตัวหนูหนูก็ชอบภาษาอังกฤษนะคะ แต่ว่าหนูคิดว่ามันเป็นวิชาที่ยาก หนูก็เลย ไม่ค่อยกล้าที่จะฝึกมันแบบฝึกพูดฝึกเขียนอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ส่วนทัศนคติในห้องเรียนนะคะ ก็ ห้องเรียนเนี่ยน่าอยู่มากเลยค่ะ บรรยากาศแอร์เย็นทำให้เวลาเรียนหนังสือเนี่ย ผ่อนคลาย แล้วก็รู้สึกอยากจะไปเรียนนะคะ จำนวนโต๊ะไม่ค่อยเพียงพอต่อนักศึกษาค่ะทำให้มี นักศึกษาไปนั่งข้างหลังห้องนะคะ แล้วก็เวลานั่งข้างหลังห้องเนี่ยทำให้มองกระดานไม่ค่อยเห็นค่ะ เพราะว่า กระดานเนี่ยแบบเขียนด้วยปากกาแล้วปากกามันสีอ่อนนะคะทำให้เวลาบางครั้งหนูต้องเดินลุกขึ้นไปจดข้างหน้าห้องนะคะ แล้วก็ส่วนทัศนคติต่ออาจารย์ใช่ไหมคะ อาจารย์เป็นคนที่สอนสนุกสนานนะคะ แล้วก็มีเทคนิคที่ทำให้หนูจำคำศัพท์ได้ง่ายขึ้น แล้วก็อาจารย์มีการบอกแนวข้อสอบทำให้หนูเนี่ยได้อ่านให้ตรงจุดไม่ต้องอ่านเยอะ แล้วก็ อาจารย์เป็นคนที่น่ารักมากๆเลยค่ะ เป็นกันเองค่ะ หนูขอบคุณอาจารย์มากนะคะ จบการแนะนำตัวเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ